แอดแอมก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วนะฮะ เอ้วันนี้ผมบอกเลยนะว่าวันนี้มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของ Litmatch นะฮะอ่ะประการแรกคืออะไรเอาไปดูกัน อย่างแรกนะทุกคนเห็นนี่ไหมปกติจะไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเก่าให้อ่ะทุกคนเด็กนิ้ว รูปเก่ามันจะไม่ขึ้นให้นะฮะมันจะไม่ขึ้นให้อันนี้รูปใหม่ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นปะนี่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 คือการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เลย จะมีให้เปิดเป็นสาธารณะก็ได้นะครับหรือว่าเห็นแค่เพื่อนเท่านั้นความเป็นส่วนตัวก็มีนะครับไลค์รูปคอมเมนต์ก็ได้นะครับทุกอย่างเลย แต่ปักหมุดโพสอะไรได้เหมือนเดิมนะฮะอ่าถามว่ากรอบมีอะไรมาใหม่บ้างพี่นะครับกรอบมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ เอ่อก็จะมีเป็นกรอบโรสควีนนะฮะ แล้วก็กระตุยหนึ่งอันนะฮะกระตุยนะครับกรอบกระตุยเนาะ มีอะไรอีกนะฮะเอฟเฟกต์ทางเข้าก็จะเป็นอันนี้นะฮะรถคอกี้นะฮะหรือคอไก่ แล้วก็จะมีเป็น Love Win นะครับอย่างนี้นะครับสวยๆน่ารักน่ารักเลยนะครับ โอ้โห Love Win คือแบบผมชอบนะเนี่ย คือดีอ่ะ สองพันเก้าร้อย เองราคาถูกมากนะครับผมว่าน่าจะมากับนี้เห็นปะ ใช่ปะวะ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่นะครับ โอ้โหรถอันนี้ก็สวยเป็นไงล่ะดูเอฟเฟกต์ฮะ เอฟเฟกต์อลังการนะทุกคนนะครับมามากิจกรรมคู่นะแต่ผ่านมาแล้วนะครับอันนั้นผมลืมทำรีวิวไปสนิทเลย อ่ะมาทีนี้นะครับกรอบกระตุยใส่แล้วเป็นยังไงนะครับทุกคนก็จะเห็นตามระเบียบตามสภาพเลยครับ ประมาณนี้ฮะรถโครงรถควีนนะฮะ นี่ฮะก็ตามสภาพมาใส่ก็สวยงามฮะส่วนของขวัญมาใหม่เป็นอะไรฮะ จะมาเป็นลูกขวดวิเศษนะใครยังไม่เคยเห็นขวดวิเศษอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูสาม สอง หนึ่งขวดวิเศษฮะ นี่คือเอฟเฟกต์ของมันนะฮะสวยงามอลังการมากเลยฮะทุกคนดู นะฮะโอ้โหส่งรถตัดหน้า <laughs> โอเคโอเค รถตัดหน้าไม่เป็นไรอ่ะต่อไปนะครับ ของขวัญเพิ่มเติมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากเออที่มีมาล่าสุดตอนนี้ ก็จะมีเป็นกระต่ายนะครับกระต่ายเล็บเลิฟเก็ตบอร์ดรถเข็นขนมหวานค้อนนะครับ และก็ขาดไม่ได้เลยคือกีตาร์ที่มาใหม่นะครับ อ่าส่วนตู้สุ่มใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครอยากให้สุ่มตู้สุ่มตู้ต่อไปนะครับ บอกหน่อยเร็วนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่จะมาสุ่มนะฮะ นี่ครับนี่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 เป็นไง ตู้ออกจะใหญ่เวอร์นะครับแต่บอกเลยว่าเกลือขนาดไหนเดี๋ยวลองกดสุ่มให้ดูนะว่าเกลือขนาดไหนนะครับ ปิ้งปางเฮ้ยกรอบออกว่ะอีกสักรอบดิเผื่อมันจะไม่เกลือ เอาเรื่องนะครับเนี่ย โอ้โห ค้อนสองอันติ๊กตอกติ๊กตอก อืมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับอ่ะเนี่ยเอฟเฟกต์รถคอกี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะฮะ PartyChat ก็มีการอัปเดตเหมือนกันนะครับ นี่ครับมาในส่วนนี้นะครับทุกคนเห็นที่ถ้วยข้างบนไหมทุกผมกดตรงนี้เห็นปะเห็นปะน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 ะผมซูมให้แล้วนะ อันนี้เข้าไปดู เฮ้ยมีการอัปเดตเป็นสามประเภทครับ ปาร์ตี้นะครับ อันนี้จะเป็นจัดอันดับปาร์ตี้นะว่าแบบเอ้ยห้องไหนแม่งฮิตที่สุดวะมีการไปเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าแบบเออยอดไปเยอะสายเปย์ในนั้นก็ต้องเยอะถูกต้องไหมสามารถเข้าไปหาเก็บเกี่ยวอั่งเปากันได้ฟรีๆเลยฮะ <laughs> โอเคแหมกูสอนน้องๆให้เป็นโจรอีกแล้วอ่ะต่อไปครับการส่งของขวัญนะครับก็จะมีรางวัลให้ตามนี้เช่นเดียวกันครับนี่ฮะเห็นไหม อ่านี่ทุกวันอาทิตย์นะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ห้าสิบเก้านาทีจัดสามอันดับแรกนะฮะมีการรับของขวัญมากที่สุดนี่ครับเอ้ยมีการส่งของขวัญมากที่สุดขอโทษนะฮะ อ่ะทุกคนดูเอาก็จะได้รางวัลประมาณนี้ ใส่กรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ อ่ะต่อไปนะฮะการรับของขวัญก็ยังเช่นเดิมนะฮะแต่ที่อัปเดตมาก็เป็นปาร์ตี้หนึ่งอันนะแต่ก่อนไม่มีเนาะอ่ะ ต่อไปครับนะฮะกิจกรรมที่จะมีต่อไปนี้นะฮะก็จะไม่มีอะไรมากครับที่เพิ่มมาก็จะเป็น ไอ ดี ห้องทุกคนเห็น ไอ ดี ห้องด้านบนหรือเปล่าครับ Party ไอ ดี นะครับ Party ไอ ดี แบบด้านบนนะครับฮะนี่เห็นไหม ประมาณนั้นเลยฮะทุกคนประมาณนั้นเลยนะครับ เออก็จะได้ประมาณนั้นนะครับสวยๆงามๆเลยฮะทุกท่าน น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมว่าน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ สวยๆไปเลยอ่ะจริงๆผมอยากซื้อเอฟเฟกต์เก็บไว้มากเลยฮะ นี่มันชื่ออะไรวะ อ๋อ เอ่อ Love Ribbon นะฮะ Love Ribbon ผมชอบอ่ะผมชอบสวยมากเลย เอฟเฟกต์อวกาศนี้ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้สวยไหม สวยนะคนผมว่าสวยมากอ่ะจริงๆสวยมากจริงๆนะฮะ มีใครอยากรู้ข่าวสารจาก อืมทางเซิร์ฟอื่นก็บอกผมได้นะผมจะลองมาแจ้งให้ดูนะ อ่ะ ส่วนใครนะครับที่อยากมีส่วนร่วมในการเล่นกิจกรรมห้องพี่อันนี้ไม่ใช่ห้องพี่นะไม่ใช่ห้องกูนะ <laughs> ไม่ใช่นะทุกคนนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะใครอยากมี กิจกรรมเล่นห้องพี่นะครับก็อย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวพี่จะทิ้ง ไอ ดี ห้องไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันอ่ะอีกกิจกรรมหนึ่งที่ Litmatch ทำออกมานะที่ขาดไม่ได้เลยคือปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับภายในสัปดาห์นี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะก่อน เนี่ยเวลาจัดกิจและกิจกรรมสถานที่นะเวลา วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองทุ่มถึง สี่ทุ่มนะฮะห้อง partychat นะครับวิธีการสมัครสมัครที่ Account Official Admin นะครับใครที่สนใจนะครับอันดับหนึ่งนะฮะได้ สามพัน เพชรแถมได้กรอบรูป Limited ด้วยนะครับแต่เราขอไม่ spoil ว่าเป็นแบบไหนนะครับอ่ะผู้ร่วมต้องแต่งหน้าและลง feed ในวันงานคุณสามารถเตรียมความสามารถพิเศษของคุณเองและเข้าร่วม partychat ในวันแข่งขันเช่นร้องเพลงดีเจเล่าเรื่องผีแบ่งกันประสบการณ์นะฮะเล่าเรื่องตลกหรือ เดาปริศนาและอื่นๆนะครับทุกคนสามารถสมัครที่ partychat ได้เลยใครยังไม่รู้ ไอ ดี partychat เดี๋ยวผมเด้งให้ ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมปักเอาไว้ให้นะครับ อย่าลืมนะฮะ วันฮาโลวีนวันที่สามสิบเอ็ดนะ ห้องพี่ก็จัดนะ อย่าลืมมาร่วมเล่นกันนะครับ ของพี่จะจัดเป็นเล่าเรื่องผี ใครมีประสบการณ์ผีดีๆ เด็ดๆดวงๆ ทุกคนเดี๋ยวพี่ใช้ของรางวัลพิเศษกลับบ้านไปด้วยให้มันเหมาะกับเทศกาลฮาโลวีนนี่ครับ นี่ผมไม่รู้จะให้อะไรดีอ่ะ ผมเล็งไว้ว่าน่าจะเป็นฝันดีแล้วกันเนาะ ผมแจกทั้งหมด สิบ รางวัลนะครับ เป็นจำนวนมูลค่า แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรด้วยกันนะครับ แจกให้กับ สิบ คนนะฮะ ที่เล่าเรื่องผีดีที่สุดนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวผมจะให้คณะกรรมการผมเลือกเอาไว้แล้วก็จับแจกทีเดียวเลยนะครับ ใครที่สนใจร่วมเล่นเจอกันที่ห้องพี่นะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้นะครับ เข้ามากดติดตามก่อนก็ได้หลังวันที่คลิปลงนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวพี่ไปก่อนเนี่ยวีดัสสวัสดีครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายน้องๆ ก็อย่าลืมนะฮะ เข้ามากดติดตามที่พี่ได้นะครับ นี่ ไอ ดี ของพี่นะครับ นี่ที่เพิ่มใหม่ก็น่าจะเป็น ไอ ดี ตรงนี้นะครับ สามารถเอา ไอ ดี ตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่าทุกคนใช้วิธีเก่าแก่โบราณเนี่ยในการกดค้างอย่างนี้คัดลอกนะครับ ก็จะได้ ไอ ดี มาแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ มาแบบนี้ฮะ นี่เลยก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้ไปละ เอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนไปส่งท้ายอันนี้หน่อยดิ อ่ะส่งท้ายสักอันหนึ่งแล้วกัน อ่ะ นี่ครับ สุ่มหนึ่งอันนะฮะ สี่ร้อยเพชรนะฮะ จำนวนการสุ่มไม่เพียงพอนะ ในระหว่างที่กิจกรรมการเติมเงินครั้งเดียวเพชรจะได้ให้ประมาณนี้ หมายถึงที่ทุกคนจะต้องเติมนะฮะ จะต้องเติม สี่ร้อย เพชรนะฮะ เพื่อจะได้หนึ่งลูกบอล เหมือนอันนี้เป็นสิทธิ์แถมฟรีครับ เอาไว้ลุ้นรางวัลชิงโชคนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ตอนแรกว่าจะมากดสุ่มซะหน่อย อ่ะ ไม่เป็นไรแล้วกันนะ กิจกรรมนี้จะหมด เอ่อ วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะ เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีนะครับ ก็ใครอยากจะเติมเพชรมาเติมที่พี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งราคาเพชรไว้ให้ที่ด้านล่างที่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ บอกเลยว่าเติมผ่านและปลอดภัยแน่นอนนะครับ เติมผ่าน ยู ไอ ดี นะครับผม ติดต่อซื้อของอื่นๆได้ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหม มีหลายอย่างหลายชิ้นมากเลยฮะ มาติดต่อได้ครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับผม ไปจริงๆนะ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ